บัดนี้เห็นอ้ายคลุมผ้าจังซี่ เฮาจำเป็นต้องคลุมผ้านำพร้อมบ่ครับเนี่ย
ของนี่มันคาบเกี่ยวฤดูฝนกับฤดูหนาว
โอ้
ถ้าเฮาบ่คลุมมันก็สิเป็นจังซี่
ครับ คือเฮาปลูกรากมาแต่หน้าฝนแล้ว
แม่น
ครับ ถ้าบ่คลุมก็คือปัญหาหญ้า
นี่ละ
ครับ
มันก็เลยต้องคลุม
ครับ
หนึ่งละน้ำละ
ครับ
ปัญหาน้ำอีกเรื่องหนึ่ง
น้ำ
แม่น
มันสิเกินหรือมันสิขาด
เกิน
มันเกิน
แม่น
ก็เลยต้องคลุมไว้
ก็หลายๆคน ครับ เฮ็ดบ่ได้ก็ย้อนน้ำมันเกินนี่
ครับ
มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้ สาเหตุที่ยังบ่ทันได้พ่น เพราะว่าเฮายังอยู่ในระยะ
ครับ
ผสมดอก
โอ้ ช่วงผสมดอก
แม่น มันถืกสารเคมีบ่ได้
หมายถึงจังใดครับ การผสมดอกนี่
ช่วงเฮาผสมเกสรนี่ มันสิห้ามหมดทุกอย่าง ห้ามใส่ปุ๋ย ห้ามใส่น้ำ
ครับ
ห้ามฉีดสารเคมี
โอ้ ช่วงผสมดอกเนี่ย
แม่น
ห้ามทุกอย่าง
ห้ามทุกอย่าง
ครับ ก็คือปล่อยให้เขาขึ้นดอกแล้วก็มาผสม
แม่น
ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บ่าวเฉดคนสวนคนไร่นะครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการปลูกฟักทองนะครับพี่น้อง สวนนี้เพิ่นเฮ็ดได้งามแฮงอีหลีนะครับพี่น้อง เป็นสวนของพี่ชีวินนะครับ พระจันทร์นะครับ พิกัดแปลงก็อยู่บ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปสวัสดีอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับอ้าย
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ เฮ็ดหยังอยู่น้อเนี่ย
เก็บดอก
เก็บดอกฟักทอง
แม่น
เก็บไปขาย
แม่น
ครับ เอาดอกมันก็ขายได้อีกบ่
ขาย
ดอกก็ขายได้ หมากก็ขายได้
แม่น ก่อน ครับ เฮาสิขายหน่วย เฮาก็ขายดอกมันก่อน
หน่วย แสดงว่ามันถือว่าเป็นพืชที่ตอบโจทย์รายได้อยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ป๊าด ปลูกหลายหน่อยเนาะ
3 ไร่
3 ไร่นะครับ อายุประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้ย มันเดือน ประมาณกลางๆเดือนกันยา
กลางเดือนกันยาเริ่มปลูก
แม่น
ครับ วันนี้ขั้นตอนในการปลูกเฮาได้เอาในมาหยอดลงเลยบ่ หรือเฮาเพาะกล้าเบี้ย
หยอดในครับ
หยอดลงเลย
แม่น
บ่ต้องไปเสียเวลาเพาะกล้า
โอ้ย บ่มีเงินซื้อถาด
ครับ <laughs> วันนี้เฮาเตรียมแปลงยังไงครับ วิธีการเตรียมแปลงเนี่ย
เฮาก็ไถตากดินจักสองเทื่อ
ครับ ตากดินสองรอบ
แม่น
ครับ
แล้วก็ไถรอบสาม แล้วก็ตีดินพร้อม
ครับ
ตีดินให้ละเอียดเลย
ครับ ลักษณะเป็นดินทราย เฮาได้ฮองฝุ่นฮองปุ๋ยหยังบ่
นั่นละ บัดนี้เฮาก็ยายขี้ไก่ทีละบัด
ครับ
ยายขี้ไก่ ยายปุ๋ย ยายปูนขาว
ครับ ครับ ขี้ไก่แกบเฮานี่ตั๊ว
แม่น
ครับ
กันมดกันแมง หลายอย่าง
ครับ บัดนี้เห็นได้คลุมผ้าจังซี่ เฮาจำเป็นต้องคลุมผ้านำพร้อมบ่ครับเนี่ย
ของนี่มันคาบเกี่ยวฤดูฝนกับฤดูหนาว
โอ้
ถ้าเฮาบ่คลุมมันก็สิเป็นจังซี่
ครับ คือเฮาปลูกรากมาแต่หน้าฝนแล้ว
แม่น
ครับ ถ้าบ่คลุมก็คือปัญหาหญ้า
นี่ละ
ครับ
มันก็เลยต้องคลุม
ครับ
หนึ่งละน้ำละ
ครับ
ปัญหาน้ำอีกเรื่องหนึ่ง
น้ำ
แม่น
มันสิเกินหรือมันสิขาด
เกิน
มันเกิน
แม่น
ก็เลยต้องคลุมไว้
ก็หลายๆคนก็ ครับ เฮ็ดบ่ได้ก็ย้อนน้ำมันเกินนี่
ครับ
มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้
ครับ มันก็บ่แม่นว่าพืชที่สิมักน้ำหลาย
แม่น
ครับ
แต่ขาดน้ำบ่ได้
แต่ขาดน้ำบ่ได้
แม่น
น้ำให้พอประมาณนะครับ บัดนี้ระยะห่างในการปลูกจังซี่ ระยะห่างร่องนี่หลายปานใดครับ
ตัวนี้มันเป็นร่องที่เฮาใช้สำหรับย่าง
ครับ
บ่ว่าสิพ่นฮอร์โมน พ่นสารเคมี
ครับ
หรือเขามาทำความสะอาดสวน เฮาก็ ครับ ใช้ย่างร่องนี้
โอ้ สำพ่อบ่เห็นยอดมันโผล่ออกมาเนาะ
บ่ บ่ครับ ต้องตัดให้สะอาด
คือสำหรับย่าง
แม่น
ยอดเฮาสิจัดออกฝั่งพุ้น
แม่น
โอ้
ร่องยอดนี่ ตัวนี้มันพันธุ์ใหม่เนาะ
ครับ
ร่องยอดนี่ตัวนี้มันพันธุ์ใหม่ บ่ฮู้ว่าเครือมันสิไปยาวส่ำใด
ครับ
ถิ่มไว้นี่คือ 6 เมตร
6 เมตร
แม่น
คือร่องยอดต้องไปหากันนี่ 6 เมตร
แม่น 6 เมตร
ครับ บัดนี้ระยะความห่างนี่นะครับ ระหว่างหลุมเนี่ย
นี่ก็สิบ่ถืกใจเขาอยู่
ครับ
ตัวนี้มันก็สิอยู่ประมาณ 90 ถึงเมตรนี่ล่ะ
90 เซนถึง 1 เมตร
แม่น
มันถี่โพดหรือมัน
เขาเป็นพันธุ์ใหญ่
ครับ
มันอาจสิถี่เมตร 50 อาจจะพอดี
โอ้ ยังถี่อยู่
แม่น มันเป็นพันธุ์มาใหม่พันธุ์ที่เฒ่าแก่เพิ่นเอามาลง
ครับ ครับ
พันธุ์ใหม่
วันนี้มันดูแลยากบ่ครับ สำหรับเฮาปลูกแล้วจังซี่มันมีโรคแมลงอีหยังที่มารบกวนแบบ
นี่แมลงมาแล้วนี่
นี่หนอน
มาแล้ว
ครับ โอ้ เพิ่นจะมาเจาะหมากเลยบ่
เจาะหมาก เจาะใบเจาะยอด
ครับ โอ้
นี่เพราะว่าตัวนี้เฮา สาเหตุที่ยังบ่ทันได้พ่น เพราะว่าเฮายังอยู่ในระยะ
ครับ
ผสมดอก
โอ้ ช่วงผสมดอก
แม่น มันถืกสารเคมีบ่ได้
หมายถึงจังใดครับ การผสมดอกนี่
ผสมดอก ผสมหน่วยเขานี่ล่ะ
ผสมเกสร
แม่น ผสมเกสร
เฮาปล่อยเขาไปเลยมันบ่ติดบ่
มันก็แมลงเฮามันบ่คือแต่พ่อแต่แม่เนาะ
ครับ
แต่พ่อแต่แม่ขี้สูดแมงน้อยอิหยังต่างๆน่ะมันหลายเผิ้งก็มี
ครับ
อันนี้ซุมื้อมันบ่มี
ครับ
บ่มีผู้ซอยผสม
ผู้ช่วยผสมเฮาบ่มี
แม่น บ่มี
เฮาจำเป็นต้องมาผสมเอง
แม่น
ครับ บาดนี้เฮาเบิ่งจั่งใดว่า ตัวใดพอผสม ตัวใดบ่พอผสมบาด
เนาะ จะมาช้ากว่าเวลาหน่อยหนึ่งเนาะ
มาช้ากว่าเวลา <laughs> ปกติก็ต้องผสมช่วงเช้าบ่
นี่เขาเช้ากันแล้วนั่น นั่นซ้ำนั่นมันเริ่มสิฮุบแล้วเห็นบ่นั่น
ครับ
มันเริ่มสิฮุบแล้ว
เริ่มสิฮุบ
แม่น
ก็คือผสมบ่ได้
แม่น เบิดเวลาแล้ว
เบิดเวลาผสม
แม่น
ครับ เขาผสมช่วงดอกที่มันบานเต็มที่บ่
แม่น
ครับ ตัวนี้คือ
ตัวผู้ เกสร
ตัวผู้
แม่น
เฮาเบิ่งจั่งใดว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่บัด นี่คือดอกของตัวผู้
แม่น
ตัวแม่ล่ะครับ เป็นจั่งใดบัด
ตัวแม่มันสิมีหน่วยออกมานำนะ
โอ้ มันจะติดลูกขึ้นมาด้วย อ๋อ นี่เห็นอยู่ใกล้ๆ นี่แม่นบ่
แม่นคือกัน
นี่ นี่ นี่
ซูมเบิ่งเอา
นี่นะครับ คือลักษณะของตัวแม่
แม่น
คือเอาตัวผู้มาจ้ำกับตัวแม่นี่
แม่น
ครับ ซ้ำนั่น เขาก็เอิ้นกันผสม
แม่น
ครับ โอ้ บัดนี้เครือหนึ่งนี่เฮาเอาไว้ประมาณจักหน่วย
ตัวนี้มันเป็นบักอือไซส์ใหญ่
ครับ
เฒ่าแก่ว่าเอาไว้หน่วยเดียว
ครับ หน่วยเดียว
หน่วยเดียว
เครือละหน่วยเลย
แม่น
ฮังใหญ่ฮังดีบ่
แฮงใหญ่แฮงดีมันสิตกอยู่ประมาณเกือบๆ
ครับ
15 16 โลพุ้นเด้
ป๊าด หน่วยเดียวนั่น
แม่น
ครับ 15 16 โล
แม่น
ปาดทีโท มันสิบ่รุ่นย่ออันเจ็บหลังมันบ่
ฮอด เขาว่า 10 โลขึ้นนะ แต่ว่าไซส์งามๆ เขาว่ามัน
ครับ
15 16 โล
แสดงว่าเฮาปลูกนี่เฮาบ่ได้ไปนั่งเร่ขาย
บ่
มีเฒ่าแก่มารับซื้อ
แม่น
ฮอดหน้าสวน
ฮอดหน้าสวน ฮอดเก็บเอาเอง
โอ้ ครับ เก็บเอาเองอีก
แม่น
ปาดทีโท แสดงว่ามันก็น่าปลูกเนาะครับเนาะ
รุ่นนี้บ่ทันมีไผมี คาดว่าสิสะดวกแฮงในการขาย
โอ้ รุ่นนี้คือรุ่นผ่าฝนมาเลย
แม่น
ครับ
ฝนเล่นๆ เฮาวังช่วงหั่นเด้ นี่ล่ะ
จัดเลย
จัดเลย
แต่ส่วนมากเขาเจ้าจะไปปลูกหลังนากันเป็นส่วนหลาย
แม่นปีนี้หลังนาลำบาก
ครับ
ช่วงนี้ก็ประมาณกำลังล้มอุ้ม เพราะว่าน้ำฝนเฮามาหล้าเนาะ
ครับ
ฝนเฮามาหล้า
วันนี้ช่วงเฮาได้ใส่ปุ๋ยสูตรใดครับ ช่วงแรกนั่น
15 15
15 15 แล้วช่วงสิเอามาก็หน่วยเฮานี่แหละครับ
ก็คือบักอือนี่ มันล้มอุ่ม
ครับ
เฮาก็สิเริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
15 15 หรือ 16 16 ก็ได้
ครับ
ใส่แล้วก็ขึ้นคูไว้
ครับ
เพื่อหยัง เพื่อเตรียมผสมเกสรนี่
ครับ
เพราะว่าช่วงเฮาผสมเกสรนี่ มันสิห้ามหมดทุกอย่าง ห้ามใส่ปุ๋ย ห้ามใส่น้ำ
ครับ
ห้ามฉีดสารเคมี
โอ้ ช่วงผสมดอกเนี่ย
แม่น
ห้ามทุกอย่าง
ห้ามทุกอย่าง
ครับ ก็คือปล่อยให้เขาขึ้นดอกแล้วก็มาผสม
แม่น
ครับ ผสมติดบ่จังเริ่ม
ผสมติดประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ครับ
นี่แมลงชนิดนี้
ครับ
บ้านเฮามันเหลือหน่อยนี่ เห็นบ่
ครับ
นี่ล่ะตัวช่วยผสม
โอ้ ตัวที่ช่วยผสมพันธุ์
แม่น
โอ้
เหลือหน่อยแล้ว
ครับนี่ ซุมื้อมันมีแต่น้อย
แม่น
บ่เพียงพอ
โพนเฮาก็ไปสะเฮ็ดนาพุ้นแหละเนาะ
ครับ โอ้
แต่ก่อนมันต้องอยู่นำโพน
ตัวช่วยในการผสม
แม่น นี่ล่ะ
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็ต้องมาผสมเอง
ผสมเองเฮ็ดเอง
ครับ
ลุกแต่เช้าเนี่ย
วันนี้ประมาณจักเดือนครับ มันสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้หลังจากเฮาปลูก
ไซส์ใหญ่นี่มัน 90 น่าสิ 90 กว่ามื้ออยู่
90 กว่าวัน
แม่น
3 เดือน
แม่น
3 เดือนน้อยๆ ครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้
เพราะว่าโตศรีเมืองนั่นมันสิอยู่ประมาณ
ครับ
70 ถึง 80 มื้อ ตัวนั้น
มันแล้วแต่สายพันธุ์แม่นบ่ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนี่
แม่น
แล้วแต่สายพันธุ์
ตัวนี้มัน นี่ล่ะ นี่สายใหญ่ที่จากคลองนี่มา มันสิเป็นสายใหญ่ ทองอำไพ
ครับ
785 นี่
ทองอำไพ 785
แม่น
ครับ จะเป็น
ตัวนั้นฝากไปหามันสิเป็นของศรีเมือง 050
ครับ ก็คือ เห็นบ่ ความใหญ่บ่ มันสิต่างกัน
จะเบิ่งไปแต่ระดับใบจังซี่ เห็นบ่
ครับ
มันสิโดดลงต่างกันเลย
โอ้ นั่น ครับ ลักษณะสีใบก็ต่างกันแน่อยู่นะครับเนาะ
ต่างกัน
ตัวหนึ่งออกเข้มๆ นะครับ
ตัวนี้อยากออกสีจางๆ
ครับ
ปุ๋ยฝุ่นกินส่ำกัน
ครับ
นี่ล่ะ
บัดนี้เพิ่นก็มักฮอร์โมนเฮาฉีดบ่
เฮาสิฉีดตอนที่เฮาเตรียมนี่ล่ะ เตรียมดอกนี่ คือฮอร์โมน
ครับ
หยังล่ะเอิ้น ผสมเทียม
ฮอร์โมนผสมเทียม
แม่น
ครับ
เฮาก็ต้องฉีดสองถึงสามเทื่อก่อนที่เฮาสิ
ครับ
ก่อนที่เฮาสิสมดอก อันนี้ก็ฮอร์โมนสูตรเสมออีกก็ต้องฉีดอีก
ครับ
เพราะว่าเตรียมดอก เตรียมหน่วยเขา
ครับ
ก็คือเว้าให้ฟังน่ะ คือช่วงที่เฮาสมนี่บ่ต้องเฮ็ดหยัง
ครับ